เดือนเมษายนเลขนี้ออกบ่อย ห้ามพลาด งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ป้าปักก็มีอีกหนึ่งแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ สำหรับใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือเดือนเมษายนเลขนี้ออกบ่อย ที่ป้าป๊ะได้ทำการย้อนหลังไป 32 ปี ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะจากผลงานก่อนหน้านี้ เลขออกบ่อยประจำเดือนก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวด เช่นงวดวันที่ 1 กันยายน 64 เลขออกบ่อยประจำเดือนกันยายนที่ป้าป๊ะได้ลงคลิปให้ ก็เข้าล่าง 79 เต็มๆ ถัดมางวดวันที่ 1 ตุลาคม 64 เลขออกบ่อยประจำเดือนตุลาคม เลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกมาแล้ว 2 ครั้ง 38 ก็ไปตรงกับผลการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว แต่ออกเป็นตัวกลับ 83 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกมาแล้ว 2 ครั้ง 71 ก็ไปตรงกับผลการออกรางวัลเลข 2 ตัวบน ถัดมาก็งวดวันที่ 16 ตุลาคม 64 เลขออกบ่อยประจำเดือนตุลาคมก็เข้าเต็มๆ ทั้งบน 72 และล่าง 38 ถัดมางวดวันที่ 1 ธันวาคม 64 เลข 2 ตัวบนที่เคยออกมาแล้ว 3 ครั้ง 58 ก็เข้าเต็มๆเลยจ้า ถัดมางวดวันที่ 17 มกราคม 65 เลข 2 ตัวบนที่เคยออกมาแล้ว 3 ครั้ง 95 ก็กลับมาออกซ้ำอีก แต่ออกเป็นตัวกลับ 59 ส่วนงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 เลข 2 ตัวบนที่เคยออกมาแล้ว 3 ครั้ง 03 ก็ไปตรงกับตัวกลับของผลการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 30 ถัดมาก็งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 เลขท้าย 2 ตัวที่เคยออก 7997 ก็ไปตรงกับผลการออกรางวัลเลข 2 ตัวบน 97 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออก 5775 ก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ ถัดมางวดวันที่ 1 มีนาคม 65 เลข 2 ตัวบนที่เคยออก 0550 ก็กลับมาออกซ้ำอีก และสำหรับงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ 16 มีนาคม 65 เลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกัน 0330 ก็กลับมาออกอีก ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกมาแล้ว 2 ครั้ง 67 ก็ไปตรงกับผลการออกรางวัลเลข 2 ตัวบน ดังนั้นเลขออกบ่อยประจำเดือนก็พลาดไม่ได้เด็ดขาด เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ว่าเลขที่เคยออกในเดือนเมษายนและออกบ่อยจะมีเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 หรือเลข 2 ตัวบน โดยเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 เลขที่ออกบ่อยคือ 29 43 64 โดยออกซ้ำมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 ครั้งมีหลายชุดดังนี้ 04 15 30 31 53 65 70 73 88 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออก แต่ออกเป็นเลขเบิ้ลก็ได้แก่ 00 66 77 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออก แต่ออกสลับตำแหน่งกันก็มี 05 50 06 60 09 90 18 81 48 84 58 85 78 87 ถัดมาก็จะเป็นเลขท้าย 2 ตัว โดยเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกบ่อยคือ 92 โดยออกซ้ำมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 ครั้งมีหลายชุดดังนี้ 03 10 21 22 49 52 57 62 63 69 86 95 99 สำหรับเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลได้แก่ 33 44 66 77 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกันก็มี 05 50 06 60 09 90 17 71 35 53 39 93 ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เลขที่เคยออกมาแล้วในเดือนเมษายนของปีก่อนๆ อาจจะกลับมาออกซ้ำอีกในงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 นี้ก็เป็นไปได้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊ะสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ